Dreame Aqua 10 Pro Track นี่คือ robot ที่ถูพื้นได้สะอาดที่สุดจาก Dreame ด้วยฟีเจอร์ Track Sync พ่นน้ำร้อนใส่ม็อบ แล้วขัดถูด้วยแรงกดสะอาดกว่าเดิม 3 เท่า มีการล้างผ้าม็อบระหว่างทางด้วยเพื่อความสะอาดสูงสุด ดูดฝุ่นด้วยระบบแปรงคู่เส้นผมไม่พันกัน มาพร้อมแรงดูดสูงถึง 25,000 PA หุ่นยนต์ตัวนี้ยกตัวเองข้ามพรม ข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุดถึง 6 เซนติเมตร พร้อมปรับปรุงเซ็นเซอร์ใหม่ ฉลาดยิ่งขึ้น หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ดียิ่งขึ้น นี่คือ Dreame Aqua 10 Pro Track
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้นะครับ Dreame ได้ทำการออกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะรุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ นี่คือ Dreame Aqua 10 Pro Track เป้าหมายในการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะของ Dreame นะครับเขาก็คือต้องการที่จะทำให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะเนี่ยมีความสามารถใกล้เคียงกับการทำความสะอาดทั้งดูดฝุ่นและถูพื้นเหมือนกับคนให้มากที่สุด เรื่องดูดฝุ่นนี่โอ้โหสุดยอดเขาพัฒนาเพิ่มแรงดูดมาอยู่ตลอดเวลานะครับจนทุกวันนี้แรงดูดเนี่ยสูงสุดถึง 25,000 PA แล้วเรียกว่าแทบจะสะอาดกว่าคนทำแล้วนะฮะส่วนเรื่องถูพื้นก็พัฒนามาตลอดเส้นทางด้วยเช่นกันเริ่มจากเรามีแผ่นม็อบใส่น้ำร้อนเข้าไปถูพื้นลากไปใช่ไหมฮะยังไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่ Dreame ก็พัฒนาเทคโนโลยีให้เพิ่มแรงกดเข้าไปอีกเหมือนคนออกแรงกดผ้าถูพื้นมันได้ความสะอาดล้ำลึกยิ่งขึ้นถูไป หลังจากนั้นก็มีเพิ่มเข้าไปอีกครับออกแรงกดแล้วยังมีแรงกดเป็นจังหวะบั๊มลงไปอีกนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยิ่งทำให้ความสะอาดเพิ่มขึ้นไปอีกวันนี้ครับสิ่งที่ Dreame ทำกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะรุ่นใหม่นี้ก็คือทำให้มันถูพื้นคล้ายกับคนยิ่งขึ้นไปอีก คนเราเนี่ยเวลาถูพื้นไปสักพักหนึ่งหงายหน้าผ้าดูเอ๊ะผ้าสกปรกเรากลับไปล้างผ้าม็อบก่อนดีกว่าฟับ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 กลับมาถูใหม่ นี่แหละครับคือเทคโนโลยีใหม่นี้นี่คือ Track Sync ครับที่อยู่ในรุ่น Aqua 10 Pro Track ตัวนี้เป็นระบบที่สามารถล้างผ้าม็อบระหว่างการถูพื้นได้ล้างเลยถูๆไปสักพักหนึ่งผ้าม็อบสกปรกล้างผ้าม็อบแล้วถูต่อได้เลยกลายเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่ถูพื้นได้สะอาดที่สุดจาก Dreame ณตอนนี้เลยใครอยากได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่ถูพื้นได้สะอาดมากๆต้องรุ่นนี้เลยครับรีวิวให้ดูครับ เรามาดูดีไซน์ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Dreame รุ่น Aqua 10 Pro Track กันก่อนเลยนะครับ ตัว Power Dock ของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย คล้ายๆกับตู้ คล้ายๆกับโต๊ะที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อยู่ในบ้านเราพอเราไปวางในบ้านเราเนี่ยมันจะเรียบเนียนไปกับบ้านเรามากๆ แล้วเขามีให้เลือก2สีนะครับ มีสีขาวกับสีดำ โดยที่เขาจะตกแต่งเป็นขอบสีทองด้านบน แล้วตรงบริเวณด้านบนนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นลายคล้ายๆลายหินอ่อน ซึ่งจะช่วยให้ดูมันหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ เลือกสีที่เข้ากับการตกแต่งของบ้านของคุณ แล้วเอาไปวางได้เลยเนี่ยเรียกว่าออกแบบมาสวยงามเลยทีเดียว ส่วนตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น เขาก็จะมีตัว LiDAR Sensor ที่สามารถหดตัวเองกลับไปได้นะครับ เพื่อการเข้าไปทำงานในที่แคบๆ หรือที่ที่ไม่สูงมาก แล้วก็มีไฟแสดงสถานะล้อมรอบตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ดูง่ายเลยครับ สีเขียวคือกำลังชาร์จอยู่ สีฟ้าคือตัวหุ่นยนต์กำลังทำงาน และสีแดงคือแบตใกล้หมดครับที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นจะมีถังเก็บฝุ่นนะครับ ความจุ 220 มิลลิลิตร แล้วก็จะมีถังน้ำ2ถัง เพราะว่ารุ่นนี้เขาสามารถล้างผ้าม็อบระหว่างทางที่เขาถูพื้นได้ เขาจึงมีถังน้ำดี 160 มิลลิลิตร แล้วก็มีถังน้ำเสียอีก 150 มิลลิลิตร เอาไว้เก็บน้ำที่มีความสกปรกจากการล้างผ้าม็อบนั่นเองนะครับ ผมเข้าจุดที่เด่นที่สุดของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะตัวนี้นะครับ นั่นก็คือระบบถูพื้นที่ชื่อว่า Track Sync เป็นระบบถูพื้นที่สะอาดที่สุดของ Dreame ตอนนี้ซึ่งมีการทำงานหลายขั้นตอนมากๆ เริ่มต้นด้วยการฉีดพ่นน้ำที่มีอุณหภูมิร้อน 45 องศา ลงบนผ้าม็อบนะครับ ฉีดด้วยหัวพ่น 24 หัวเพื่อให้ทั่วถึงผ้าม็อบมากที่สุด โดยมีระบบควบคุมอัจฉริยะ และมีท่อน้ำหล่อเย็นรอบมอเตอร์ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้สม่ำเสมอ เทคนิคการถูพื้นของรุ่นนี้นะครับ ผ้าม็อบของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนสายพาน คือจะหมุนวนเป็นวงกลมแบบนี้ เพื่อที่จะสลับหน้าผ้าให้ถูพื้นไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ ขจัดคราบด้วยรางถูระบบสายพาน ความยาว 263 มิลลิเมตร พื้นที่สัมผัสเยอะถึง 13,150 ตารางมิลลิเมตร ทำให้สามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึก ทำความสะอาดได้ดีกว่ารุ่นเดิมถึง 300% การมีแรงกดบนผ้าม็อบนะครับ มันจะเป็นการจำลองให้เหมือนเราถูพื้นด้วยมือคนครับ ออกแรงกดลงไปแบบนี้ครับ โอ้โห สะอาดกว่าเดิมมาก และขั้นตอนต่อไปคือทีเด็ดครับ ถูพื้นไปสักระยะหนึ่งผ้าม็อบก็จะเกิดความสกปรกใช่ไหมครับ ดึงเอาสิ่งสกปรกมาอยู่ที่ผ้าม็อบ ก็ต้องมีการทำความสะอาดผ้าม็อบก่อน ด้วยการรีดน้ำครับ และแยกน้ำที่เป็นน้ำสกปรกไปเก็บอัตโนมัติ ตัวแผ่นรีดน้ำเนี่ยจะทำการบีบน้ำสกปรกออกจากผ้า แล้วส่งต่อไปเก็บยังถังน้ำเสียด้วยแรงดันสูง ไม่มีการไหลย้อนกลับ จะไม่ใช้น้ำซ้ำทำให้ผ้าม็อบไม่เปื้อนน้ำเก่า โดยที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจวัดคราบสกปรกบนผ้าม็อบ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะวิเคราะห์ความสะอาดของผ้าม็อบ และปรับปริมาณการใช้น้ำเพื่อให้แผ่นม็อบเนี่ยสะอาดอยู่เสมอ เปรียบเสมือนการทำ self-cleaning อยู่ตลอดเวลา และความพิเศษของระบบถูพื้นในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้นะครับ ตัวผ้าม็อบหรือตัวรางถูพื้นเนี่ยนะครับเขาสามารถยื่นออกมานอกตัวเครื่องได้ด้วย เขาสามารถยื่นออกมาใกล้ขอบผนังได้ถึง 8 มิลลิเมตร เวลาถูไปตามขอบผนังหรือขอบกำแพงหรือขอบวัตถุต่างๆนะครับ จะยื่นออกมาเพื่อการทำความสะอาดได้อย่างหมดจด และยังออกแบบมาดีมากๆนะครับ ตัวผ้าม็อบหรือรางถูเนี่ยนะครับเขาจะมีแปรงหวีตัวหนึ่งเอาไว้ขูดเส้นผมเพื่อไม่ให้เส้นผมเข้าไปพันกับตัวผ้าม็อบนี้ด้วยครับ และฟังก์ชันเขาฉลาดมากๆนะครับ ถ้าหากตรงพื้นที่เราถูเนี่ยมีคราบสกปรกแบบแน่นมากๆนะครับเขาจะถูรอบแรกก่อน แล้วกลับไปซักม็อบครับ ซักม็อบเสร็จแล้วกลับมาถูซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อความสะอาดหมดจด และยังมีเทคโนโลยี Triple Up Tech นะครับ คือสามารถยกอุปกรณ์ในตัวเขาได้ถึง 3 อย่างด้วยกัน ตัวแรกก็คือแปรงคู่นี้ครับ เมื่อทำความสะอาดบนพรมเนี่ยเขาสามารถยกตัวเองให้สูงขึ้นได้ แล้วก็ตัวแปรงปัดด้านข้าง นอกจากจะยื่นออกมาทำความสะอาดตามซอกตามมุมได้แล้ว ยังสามารถยกตัวเองให้สูงขึ้นได้ด้วย และสุดท้ายคือแผ่นผ้าม็อบครับ สามารถยกตัวเองให้สูงขึ้น ตอนที่ทำความสะอาดบนพรมได้ด้วย ระบบนำทางของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น Dreame รุ่นนี้นะครับ เริ่มที่ตัวเซ็นเซอร์ก่อนเลย เรียกว่า Versa Lift ครับ คือตัวเซ็นเซอร์เขาเนี่ยสามารถยกตัวเองขึ้น แล้วก็หดลงได้ เพื่อการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือลอดเข้าไปทำความสะอาดในพื้นที่เตี้ยๆแคบๆได้ เวลาเขาจะสแกนรอบทิศทางเนี่ยนะฮะเซ็นเซอร์ก็จะยกตัวเองขึ้นมา และเป็นเซ็นเซอร์แบบ 3D TOF ซึ่งเขาสามารถสแกนได้รอบทิศทางแบบ 360 องศาเลย คือถ้าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวอื่นเนี่ยเขาจะต้องส่ายตัวเองหมุนรอบตัวเอง เพื่อที่จะส่ายเซ็นเซอร์ให้มันสแกนได้รอบห้อง แต่ตัวนี้ไม่เป็นแบบนั้นครับ น้องวิ่งไปตรงๆเลย แต่เซ็นเซอร์ของน้องเนี่ยสามารถสแกนได้รอบทิศทางเลย และระบบนำทางของเขานะครับ นั่นก็คือ Astro Vision System เป็นระบบกล้องคู่ 3 มิติ ความละเอียดสูง 1,600 คูณ 1,200 พิกเซล มีมุมมองกว้าง 160 องศา ทำงานเหมือนดวงตามนุษย์เลยครับ สามารถมองเห็นวัตถุและวิเคราะห์ความลึก สามารถแยกระยะห่างได้ละเอียดระดับ 1 มิลลิเมตรเลยนะครับ ทำงานได้แม้ในที่แสงน้อย เพราะว่ามีไฟ LED อยู่ในตัว เมื่อมีระบบนำทางที่ดีแล้ว หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้ ก็มีระบบหลบหลีกที่อัจฉริยะมาก ๆ ครับ สามารถตรวจจับและหลบหลีกวัตถุได้มากกว่า 240 รายการ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ สายชาร์จของเล่น หรือโซฟาขนาดใหญ่ ระบบนำทางและวางแผนเส้นทางแบบ 3D นี้นะครับ จะช่วยสแกนแผนที่บ้านเราได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ใช้เวลาเริ่มต้นในการทำงานเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ และยังสามารถจดจำพื้นที่ได้สูงสุดถึง 4 ชั้น แบ่งออกเป็น 4 แผนที่ด้วยกันทำความสะอาดอย่างเป็นระบบครอบคลุมยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่แปลกที่ผมไม่เคยเห็นในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวไหน โดยปกติแล้วหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นทั่วไปเนี่ยระบบนำทางเขาก็จะมีกล้องอยู่ด้านหน้า เวลาวิ่งไปเนี่ยถ้าเจอสายไฟพาดยาวๆอยู่บนพื้นเขาก็จะหลบใช่ไหมฮะพอหลบเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอสายไฟขวางหลบปุ๊บเขาก็จะวิ่งไป คราวนี้ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นจะมองไม่เห็นสายไฟนั้นแล้ว เพราะว่ามันอยู่นอกแนวการมองเห็นของเขาแล้ว แต่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Dreame รุ่น Aqua 10 Pro Track ตัวนี้นะครับ มีชุดแสงเลเซอร์อยู่ที่ด้านขวาของตัวหุ่นยนต์ คือพอวิ่งมาเจอสิ่งกีดขวางเป็นสายไฟพาดยาวๆไปบนพื้น เขาจะหลบซ้ายเสร็จแล้วใช้เลเซอร์ที่อยู่ด้านขวานี่นะครับ ยิงไปเลยครับ เพื่ออ่านตำแหน่งและรูปร่างของสายไฟ แล้วก็เลาะไปตามเส้นทางได้ เรียกได้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้ ไปชนสายไฟหรือดึงสายให้ขาดเสียหาย อยากสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เรื่องระบบยกตัวเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้นะครับเขาทำได้ดีมากๆ โดยที่ระบบการยกตัวของเขาเนี่ยจะมี 2 ระบบด้วยกัน ระบบแรกคือ AG Lift ครับ AG Lift เนี่ยจะเป็นการใช้ล้อทั้ง 3 ของตัวหุ่นยนต์ในการยกข้ามพรม กรณีที่เราทำความสะอาดแล้วเราบอกว่าไม่ต้องทำความสะอาดพรม เขาก็จะยกตัวเองข้ามพรม ซึ่งสามารถยกตัวเองได้สูง 3 เซนติเมตรครับข้ามพรมได้สบายๆเลยนะครับแต่พอไปเจอสิ่งกีดขวางอื่นๆที่อาจจะมีความสูงมากกว่านั้น เขาจะมีอีกชุดหนึ่งครับที่เรียกว่า Pro Leaf Pro Leaf เนี่ยคือล้อเล็กๆครับที่อยู่ข้างล้อใหญ่ทั้งสองข้าง มีกระเดื่องเป็นขาอาร์มซึ่งสามารถโยกตัวเองออกมาแล้วเขย่งให้ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นเนี่ยมันยกสูงขึ้นได้ เขาจะแบ่งออกเป็น2 step ด้วยกัน step แรกเนี่ยจะยกตัวเองขึ้น 4 เซนก่อน เพื่อข้ามสิ่งกีดขวางมันเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่สามารถยกหน้าขึ้นได้เหมือนยกล้อนะครับ แล้วก็สูงได้ถึง 4 เซน แต่ถ้า 4 เซนยังไม่ผ่าน เขาจะมีขีดสูงสุดของเขาอีก ยกได้อีก 2 เซน เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งหมด ถ้าอุปสรรคข้างหน้านี้นะครับ อาจจะเป็น step ของบ้าน หรือสิ่งใดก็ตามแต่ที่เป็นชั้นขวางอยู่ เขาสามารถยกข้ามได้ครับ ถ้าไม่เกิน 6 เซนติเมตรแต่ 6 เซนติเมตรนี่ก็สูงมากๆนะครับ แล้วถ้าคุณเห็นตอนที่เขายกตัวขึ้นเนี่ย โอ้โห อีกหน่อยเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นรุ่นต่อไปเนี่ย ผมบอกเลยขึ้นบันไดได้แน่นอนครับ วิธีการข้ามเนี่ยข้ามได้ 2 แบบด้วย แบบแรกคือข้ามไปทีละข้างนะฮะ เหมือนไต่ขึ้นไป กับอีกแบบหนึ่งคือยกหน้าแล้วข้ามไปพร้อมๆกัน 2 ล้อเลย หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นของ Dreame ตัวนี้นะครับมีความเป็น Pet Friendly นะครับหรือว่าเป็นเพื่อนสัตว์เลี้ยงให้กับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านคุณได้ด้วยนะครับเวลาคุณออกไปทำงานนอกบ้านทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ในบ้านน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาเหงานะครับคุณสามารถใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้วิ่งไปวิ่งมาในบ้านช่วยแก้เหงาให้กับน้องหมาน้องแมวของคุณได้จะเปิดกล้องนะครับดูภาพว่าตอนนี้น้องหมาน้องแมวกำลังทำอะไรอยู่ happy ดีอยู่หรือเปล่าหรือจะเปิดลำโพงเพื่อส่งเสียงเรียกนะครับแล้วก็คุยกันกับน้องหมาน้องแมวของคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับพอถึงเวลาทำความสะอาดเนี่ยนะฮะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นของ Dreame ตัวนี้เขาก็สามารถตั้งโซนว่าเป็นโซนเนี่ยสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะซึ่งโซนนี้เนี่ยจะต้องเน้นเรื่องของการทำความสะอาดมากเป็นพิเศษนะครับก็สามารถทำความสะอาดซ้ำ2ครั้งเพื่อให้เกิดความสะอาดสูงสุดในบริเวณที่เป็นโซนสัตว์เลี้ยงได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ 6,400 มิลลิแอมป์สามารถทำงานต่อเนื่องได้ 130 นาทีหรือครอบคลุมพื้นที่ 200 ตารางเมตรนะครับในโหมดการดูดฝุ่นและถูพื้นแบบมาตรฐานแต่ถ้าคุณเลือกเป็นแบบโหมดเงียบนะครับโหมดเงียบนี่จะมีแรงดูดน้อยลงซึ่งจะทำให้เขาสามารถทำงานได้นานขึ้นคือจะทำงานต่อเนื่องได้เป็น 205 นาทีแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง 300 ตารางเมตรเลยทีเดียวและทำงานและสั่งการเชื่อมต่อทั้งหมดกับแอปพลิเคชันบนมือถือครับที่ชื่อว่า Dreame Home นะครับแอปตัวนี้เนี่ยทำให้คุณสามารถปรับแต่งตั้งค่าได้ทุกรูปแบบนะครับจะปรับแรงดูดจะปรับระดับการใช้น้ำจะตั้งค่าการขึ้นพรมการทำความสะอาดกำหนดโซนต่างๆในพื้นที่หรือจะไปปรับตั้งค่าที่เป็นฟังก์ชันพิเศษของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นแขนกลที่ยื่นออกมาการยกตัวถังการข้ามสิ่งกีดขวางหรือจะยกหรือเก็บเซ็นเซอร์สั่งได้ที่แอปพลิเคชันนี้เลยออกแบบมาเมนูใช้ง่ายมากครับแล้วก็มีคำสั่งเสียงด้วยนะครับพูดเลยโอเค Dreame ตามด้วยคำสั่งครับจะให้เริ่มการทำงานหยุดการทำงานหรือจบการทำงานพูดสั่งได้เลย ต่อไปเราจะพูดถึงตัว Power Dock นะครับหรือว่าตัว Station นี่คือ Station แบบ All in One เลยนะครับทำทุกหน้าที่เลยตั้งแต่ดูดฝุ่นมาเก็บในถังเก็บฝุ่นเติมน้ำให้กับหุ่นยนต์ดูดน้ำเสียมาเก็บไว้ในถังน้ำเสียแล้วก็ซักผ้าม็อบซักผ้าม็อบเสร็จทำความสะอาดตัวเองด้วยแล้วมีระบบเป่าลมร้อนให้แห้งแล้วฉายแสง UV ฆ่าเชื้อด้วยเรียกว่าครบจบในเครื่องเดียวเลยครับรุ่นนี้จะมีถังเก็บฝุ่นนะครับขนาดความจุ 3.2 ลิตรนะครับซึ่งสามารถเก็บฝุ่นได้นานถึง 100 วันเรียกว่า 3 เดือนครึ่งคุณเอาถังเก็บฝุ่นไปทิ้ง 1 ครั้งแล้วก็มีถังเก็บน้ำดี 4 ลิตรถังเก็บน้ำทิ้ง 3.5 ลิตร แล้วมีชุดอุปกรณ์เสริมที่เป็นระบบเชื่อมต่อท่อน้ำถ้าหากคุณอยากจะดูแลแบบง่ายๆใช้งานยาวๆโดยที่ไม่ต้องคอยเติมน้ำเลยนะครับซื้อชุดอุปกรณ์เสริมท่อน้ำตัวนี้เข้าไปนะครับติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเติมน้ำดีให้โดยอัตโนมัติแล้วก็ทิ้งน้ำเสียให้โดยอัตโนมัติเลยเท่ากับว่า3เดือนกว่าๆเอาถังเก็บฝุ่นไปทิ้ง1ครั้งแค่นี้เลยนะฮะใช้งานได้แบบยาวๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าตัวชุดน้ำยาทำความสะอาดของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะแยกออกเป็น2ถังมีถัง A กับถัง B ถัง A คือน้ำยาถูพื้นทั่วๆไปกับถัง B คือสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับน้ำยาถูพื้นที่แบบว่ามีคุณสมบัติในการดับกลิ่นของสัตว์เลี้ยงได้ด้วยก็ใส่ลงไปในถัง B นี้นะฮะเหมาะมากเลยสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็คุณสามารถตั้งค่าได้ในตัวหุ่นยนต์นะครับว่าจะให้เขาใช้น้ำยาในถัง B เนี่ยบ่อยแค่ไหนถ้าเป็นบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆแค่ตัวเดียว2ตัวคุณอาจจะตั้งให้ใช้น้ำยาในถัง B เนี่ยแค่สัปดาห์ละครั้งแต่ถ้าบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะๆหรือจำนวนมากก็อาจจะตั้งค่าให้ใช้น้ำยาจากถัง B เนี่ยแบบทุกวันเลยก็ได้ครับระบบทำความสะอาดผ้าม็อบในรุ่นนี้น่าสนใจมากเรียกว่า Thermo Hub ครับ Thermo Hub เนี่ยสามารถทำน้ำร้อนนะครับทำความสะอาดผ้าม็อบด้วยอุณหภูมิสูงถึง100องศา Dreame นี่เขาพัฒนามาตลอดนะครับจากรุ่นที่ผมเคยรีวิวมาเนี่ย60 องศาบ้าง70 องศา 80 องศาตอนนี้มาถึง100 องศาแล้วครับผ้าม็อบของคุณเนี่ยสะอาดหมดจดอย่างแน่นอนเมื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนะครับทำความสะอาดจนแผ่นผ้าม็อบพื้นเนี่ยสกปรกมากๆแล้วเขาจะกลับมาที่ Power Dock เพื่อซักแผ่นถูพื้นด้วยระบบสายพานกับน้ำร้อน100 องศาเซลเซียสนี้จะสามารถขจัดคราบไขมันฝังแน่นที่เกาะลงบนผ้าถูลดการสะสมของแบคทีเรียซักเสร็จแล้วก็จะอบแห้งผ้าถูพื้นด้วยอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสโดยจะเป่าเป็นลมร้อน2ทิศทางนะครับเป่าที่ผ้าถูและเป่าที่ถุงฝุ่นเพื่อให้แห้งอย่างรวดเร็วเสียงไม่ดังมากนะครับตอนที่ทำความสะอาดเนี่ยประมาณ37 เดซิเบลเท่านั้นเองเรียกว่าไม่รบกวนการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเขาจะใช้เวลาเป่าแห้งเนี่ยประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเพื่อให้แห้งสนิทจริงๆเป่าลมร้อนเพื่ออบแห้งเสร็จแล้วยังไม่พอครับยังมีการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV อีกฉายแสงฆ่าเชื้อ UV 2 ตำแหน่งครับที่ช่องเปิดของถุงเก็บฝุ่นแล้วก็เหนือช่องซักล้างนะครับซึ่งจะช่วยลดจำนวนแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเรียกว่าแบคทีเรียเนี่ยตายเกลี้ยง 99% ไม่มีกลิ่นอับอย่างแน่นอน ได้เวลาบอกราคาและสถานที่จำหน่ายแล้วครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Dreame รุ่น Aqua 10 Pro Track ราคาปกติของเขาคือ 50,990 บาท มี 2 สีให้เลือกนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำ แล้วมีส่วนลดพิเศษให้ด้วย เฉพาะผู้ที่เข้าไปสั่งซื้อในหน้าเว็บไซต์ของ Dreame นะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ th.dreametech.com เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดทันที 3,000 บาท ลดเหลือเพียง 47,990 บาทเท่านั้น และยังได้ชุดอุปกรณ์เสริมมูลค่า 6,780 บาท ฟรีอีกด้วย หรือจะไปสั่งซื้อผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ เขาก็มี Dreame Official Store ทั้งบน Lazada Shopee TikTok Shop สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page DreameThailand หรืออยากอุดหนุนพี่หลามสั่งซื้อผ่านพี่หลามก็ได้ คลิกที่ตะกร้ามุมจอตรงนี้ได้เลย นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะจาก Dreame ที่ถูพื้นได้ดีที่สุดแล้ว